I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนาย ahtee papang นะครับกับเกม Jane Wilde ศึกคาวบอยปะทะฝูงผีดิบกันในตอนที่ 4 แล้วนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้ก็ยังไม่ได้เลิกเล่นไปไหนนะครับ <laughs> ก็ยังอยู่กับอีเจนมเด้งเหมือนเดิมครับผม สวัสดีค่ะ <laughs> สำหรับใน part นี้เราก็ยังอยู่ที่หนองน้ำเหมือนเดิมนะครับ ด่านที่ 8 ครับผม อีกประมาณ 2 ด่านก็จะถึงบอสสินะสำหรับด่านที่ 8 จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับผม มา สวัสดีค่ะ นี่โอ้โหนมหรือลูกแตงโม <laughs> เฮ้ยอีเจ๊มาจับนมหน่อยสิไอ้พวกนี้มันทะลึ่งเหลือเกินครับเอาละครับเตะซะเลยไอ้กระดูกหืนกราบนี่แน่เจอ shotgun สักหน่อยป่นกระดูกพัง <laughs> โอเคครับอือหือเอ้ยนี่แน่เอ้ยไอ้พวกบ้าใจเย็นสิครับผมโอ้รู้สึกว่าด้านหน้านี้มากันเป็นฝูงมากันเป็นกลุ่มเฮ้ยใจเย็นกระสุนนี่ชักไม่ทัน เกตลิงครับผมเฮ้ยนี่แน่งัดออกไปโอ้ยเฮ้ยเอ้ยนี่แน่เฮ้ยยิงลูกระเบิดโอ้โหใจเย็นสิครับหมาระเบิดมาเพียบครับทีนี้เอาสิ วิ่งมาอีกสิเจ๊ชอบเตะหมาชอบรังแกเด็กด้วย เฮ้ยไอ้บอสเฮ้ยด้านหลังก็มาอ้าวไอ้นี่อีนี่อีนี่ใจเย็นสิจะมาทำไมหลายทางโอ้โหไอ้อีหมาบ้า โอ้โหเรียบร้อยอีนี่ไส้แตกไปแล้วไส้แตกไปแล้วเรียบร้อยครับผม หมาสิครับ stop แล้วก็ ยิงลูกระเบิดไอ้บ้าไอ้หมาตัวนี้เจ๊ครับเจ๊จะไปไหนเหรอเจ๊จะไปปราบพวกผีดิบ <laughs> ตอนนี้ก็รู้สึกจะไม่มีผีดิบมาก่อกวนครับผมทำไมมันเงียบผิดปกติอย่างนี้นะเจ๊ว่ามันมีเฮ้ยโอ้โหใจเย็นสิ เจอตัวไอ้รถไฟครับผมเฮ้ยโอ้โหไอ้นี่มามีเกราะด้วยนะมีเกราะกำบังรัวครับรัวโอ้โหมากันขนาดนี้เลย ใจเย็นนี่ครับระเบิดโอ้โหเป็นไงล่ะตายซะเอ้ยโอ้โหเกือบโดนอีเจ๊เร็วๆอีเจ๊ เกตลิงหัวแตกครับ โอเคครับผมหยุดกับที่แล้วก็ยิงระเบิด2ลูกรัวครับรัวรัวโอ้โหนี่มันพ่นเลยปะวะ นี่อยากทำอย่างกับ shotgun ครับผมเมื่อกี้ เรียบร้อยครับร้านขายปืน เย่อีเจรอดแล้ว <laughs> โอเคครับผมทำการซื้อกระสุนธนูด้วยแล้วก็ลูกระเบิดอัปเกรดปืนดีไหมเอ่ยถ้าจะอัปเกรดก็ควรจะอัปเกรดเป็น shotgun นี่เอาละครับด่านที่ 9 ครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยผมนี่ชอบนมอีเจจริงๆ <laughs> เฮ้ยยุงกินเลือดนี่ยิงตายให้หมด พวกนี้มันไม่ค่อยขนามือครับผมเตะมาสิครับมาสิครับไม่กลัวอยู่แล้วมาไม่ถึงตัวหรอกเจ้ายุงบ้าอย่ามาเกะกะฉัน <laughs> ไอตัวนี้ไอตัวนี้ shotgun ไปเลยแล้วกันนี่เฮ้ยเดินหลังมาเป็นฝูงเป็นกลุ่มเลยเหรอจ๊ะเกตลิงนี่แน่ปราบยุง นี่ยิ่งกว่าซอฟเฟล ลูกโม่ลัวเข้าไปลัวเข้าไปเตะถอยหลังเฮ้ยเฮ้ยปืนช็อตกันด้วยนี่แน่โอเคครับผม โอ้โหไอ้ซอมบี้เขียวแน่ไม่ได้เจอกันนานกินน้ำเขียวมาอีกแล้วกินน้ำเขียวมาอีกแล้วเฮ้ยหมาระเบิดโอ้โหด้านหลังก็มาด้านหน้าก็มีเฮ้ยไอ้บอสโทขอเคลียร์ด้านหลังก่อน <laughs> เอ้ยใจเย็นเอ้ยไอ้หมา ไอ้บ้าโอ้โหจะมาทำไมเยอะแยะยิงแล้วโอ้โหนี่มันอึดเหลือเกินเฮ้ยใจเย็น ธนูสกัดจุดเตะเข้าไปแล้วก็เก็ตลิงโอ้ย โดน เก็ตลิงไปเลยใส่แตกไหมใส่แตกไหมเฮ้ยจะตายอีเจ๊กำลังจะตายเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนเตะหมาโอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง พยาบาลโอ้โอ้โหงัดไปก่อนไอ้บ้าเอ้ยเอาเลือดมาให้ฉันเอาเลือดมาให้ฉันนี่แน่อ้ายอีหมาโอ้โห ไม่ตายเหรอไส้แตกโอ้โห <laughs> เกือบตายดีนะได้เลือดมาด้วยโอ้ยรู้สึกร้อนเหลือเกินอ้าวเฮ้ยไอ้นี่กำลังจะถึงอยู่แล้ว ยังจะโผล่มาอีก ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกไอ้ตัวนี้มาเดียวๆก็เจอแค่นี้ก็ตายครับผมปั๊บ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 ไม่ยอมตายเฮ้ยชึบนี่แน่หัวหลุด <laughs> เอาละเข้าร้านกันดีกว่านี่ซื้อกระสุนเพิ่มครับแหมเมื่อกี้เกือบตายนะครับ พวกนี้มันโหดแล้วก็ระเบิดและนี่ก็คือด่านสุดท้ายสำหรับด่านหนองน้ำครับด่านที่10นั่นเองรับรองว่าต้องเจอบอสโหดๆแน่นอนครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยมาแล้วครับอีเจ๊เตรียมใจมาแล้วเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยนี่ครับผมเขาบอกว่าเรากำลังจะเจอบอสเฮ้ยโอ้โหเริ่มมาเจออีนี่ อีสัตว์ป่ากระหายเลือด <laughs> เฮ้ยนี่มันปล่อยอีนี่มาเต็มเลยครับกระต่ายน้อยนี่กระต่ายน้อยชุ่มเลือดตายสักทีสิเฮ้ยตายดิวะเออโหเรียบร้อยอ้ายอย่ามากัดฉัน <laughs> ชอบโดดมาปิดหน้าปิดตาครับผมอย่าสิครับนี่แน่ นี่แน่เตะกระเด็นด้วยโอ้โหแรงเตะของอีเจนี่ไม่ธรรมดาครับผมเตะไข่ผู้ชายบ่อยสินะ <laughs> เฮ้ยเกตลิกเกตลิก งัดหน้าด้านหลังก็อันตรายครับผมใครจะปล่อยให้แกมา นี่แน่อะไรมันจะมาปิดทางอะไรขนาดนั้นนะอีพวกนี้นี่ <laughs> เล่นไปนานๆเดี๋ยวมันจะเป็นตุ๊ดแล้วโอ้ยกระต่าย เตะมันเลยกระต่ายล่าเนื้อกระต่ายกัดขาฉันอ้ายโอ้โหใจเย็นสิเอาละครับเก็ตลิงครับผมโอ้โหไอ้นี่มาอีกแล้วอีนี่มาอีกแล้วสกัดจุดนี่แน่ยิงระเบิดใส่หลัวครับหลัวตายสักทีตายสักทีเอ้ยอย่ามากัดไอ้ออกไปเฮ้ยกระดูกแดงไอ้นี่มันกระดูกแดงอึดครับผมนี่แน่ เตะให้เป็นผุยผงนี่แน่โอ้โหหัวเด้ง <laughs> หัวลอยครับผมเฮ้ยด้านหลังบอสมาใจเย็นสิครับมาทำการเตะหัวครับผมโอ้โหเอาไงดีจัดการมันก่อนแล้วกัน อีบอสบ้านี่แน่ ยิงสกัดจุดโอเคระเบิดหลัวครับหลัวปืนหลัวปืนตายซะตายซะเถอะเดี๋ยวแกมาตามลำควานฉันที่หลัง <laughs> มุ่งหน้าสู่บอสครับผม อีพวกนี้เจอนมอีเจก็รู้สึกหวั่นไหวแล้ว ไม่ต้องสู้กันเลยทีเดียวผีดิบพวกนี้มันมีกี่ล้านตัววะเนี่ย <laughs> ทำไมมันมาเยอะอย่างนี้ไอตัวนี้มันขวิดอีกแล้วครับผม มาไส้แตกไส้แตก เรียบร้อยกระจอกเหลือเกินเฮ้ยอะไรวะวูดูเฮ้ยอีนี่โอ้โหใจเย็นอ้ายอ้ายโอ้จะทำไงดีโอ้โห <laughs> ปิวเลยอีวูดูอีวูดูนี่แน่ มีพลังจิตด้วยเหรอโอ้โหมันใช้คำสาปมันใช้คำสาปโอ้โหเพชฌฆาตนี่แน่สกัดจุดก่อน เอาละครับถอยก่อนแล้วกัน ใจเย็นใจเย็นอ้าวโอ้โหไม่ธรรมดาจริงครับผม อีนี่เก็ตลิงก์ไปเลยเอาละครับเป็นยังไง <laughs> อีนี่สายซะเถอะถอยก่อนครับ ไอตัวนี้มันไม่ธรรมดาอีนี่มันไม่ธรรมดานี่ครับรัวโอ้โหมาใกล้มาใกล้เกินไปไม่ได้ครับผมยิงสกัดจุดเดี๋ยวก็เอาไอ้นี่ไปกินเจอระเบิดสักหน่อยเอาละเอาละรัวรัวรัวประหยัดกระสุนสักหน่อยนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหอีนี่จระเข้ อีครึ่งคนครึ่งจระเข้ตายซะ ชาละวันอ้าวใจเย็นใจเย็นอ้าว <laughs> เรียบร้อยกามหลุดเฮ้ยโอ้โหมึงน่ากลัวมากอ้ายอย่าเข้ามาใกล้ <laughs> โอ้โหตัวอะไรสยดสยองขนาดนี้ โอ้ยตกใจหมดเจออย่างนี้ สยดสยองมากครับผมคืนนี้อีเจ๊ฝันร้ายแน่นอน <laughs> มุ่งหน้าสู่ร้านขายปืนครับผม เรียบร้อยเอาละผมได้ทำรองเท้าจากหนังจระเข้เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ดูสิครับแหม่โคตรโหดร้ายครับผมเอาละไปกันเถอะได้รองเท้าคู่ใหม่แล้วรู้สึกว่าอีเจคนนี้จะฟินมากครับผม <laughs> นี่แหละครับผู้หญิงทำการซื้อกระสุนเพิ่มเติมก่อนครับผมเมื่อกี้ได้ตังค์เยอะนะเติมให้เต็มกันเลยทีเดียวต่อไปเป็นด่านรถไฟสีแดงครับผมโอ้ยมุ่งหน้าไปที่ไหนเอ่ยรู้สึกคราวนี้จะมีแค่5ด่านนะครับมาด่านที่1ครับผมโอ้โห <laughs> แล้วสังเกตรองเท้าครับผมได้รองเท้าใหม่นี่อีเจฟินมาก <laughs> รู้สึกว่ารถคันนี้จะเป็นระดับไฮโซนั่งกันครับผม ไม่ธรรมดาโอ้โหจะอะไร เฮ้ยอย่ามาใกล้ฉันเฮ้ยใจเย็นใจเย็นนี่แน่โอ้โหไหนดูซิว่าคราวนี้เราจะเจอกับศัตรูตัวใหม่หรือเปล่าเอ้ยโอ้โห นี่แน่ <laughs> หัวปิวกันเลยทีเดียวคนนี้เขาน่าสงสารมากนะครับดูสิครับโอ้โหโดนล่มแทงอกตายครับผมแทงทะลุถึงหัวใจกันเลยทีเดียวไอ้นี่อีกแล้วโอ้ยอ้าวโอ้โหแล้วด้านหลังมาพี่เอ้ยมันเตะลูกไฟได้ด้วย <laughs> นี่เน่งัดใส่หน้าตายซะไอ้วูดู เตะครับผม <laughs> เอ้ยเอาอีกแล้วมันเป็นงูเลื้อยโอ้ยเอาหางฟาดซะด้วย ฉันไม่ยอมให้แกเข้าใกล้ฉันหรอกอีบ้าไปซะเถอะนี่โอ้โหน่ากลัวจริงๆตอนนี้เรากำลังฆ่าล้างโคตรอีพวกนี้นะ <laughs> หมาเยอะจริงๆฆ่าไปกี่พันตัวแล้ววะเนี่ย <laughs> นี่แน่โอ้โหรู้สึกว่าถ้าผีดิบของจริงเยอะขนาดนี้นี่ มนุษย์ไม่น่าจะรอดครับผมโอ้โหเอาละขอเลือดสักหน่อยนี่แน่ด้านหลังก็ตามจังเลยฮะฉันไม่ใช่ดารานี่แน่ครับผมงัดแล้วก็รัวโอ้โหแล้วก็งัดแล้วก็รัว <laughs> นี่นะเฮ้ยกระสุนระเบิดนี่เคลียร์ทางครับผมปึ๊บ เฮ้ยยุงโอ้โหใครไม่ยอมปิดหน้าต่างวะเนี่ย ยุงมันบินเข้ามาไอ้อย่ากัดนมฉัน <laughs> โอ้โหทำไมโลงศพสีเขียวอ๋อคราวนี้นี่มาแบบโลงศพสีเขียวครับผม อีตัวรถไฟอีกแล้วอีตัวรถไฟนี่มีทุกทีเลยโอ้ยเจ็บเฮ้ยอย่าเพิ่งอะไรมันจะมาล้อมหน้าล้อมหลังขนาดนี้อย่าเพิ่งสิครับเฮ้ยไม่น่ารอดไม่น่ารอดถ้ามันจะมาล้อมอย่างนี้โอ้โอ้ โอ้โอ้ยอย่าอย่าอย่า เอาละครับกลับมาแก้แค้นกันอีกรอบครับผมโอ้โหเก็ตลิงก์กันเลยนี่แน่ตายตายนี่หัวหลุดเอาละไอตัวนี้ก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่า <laughs> หนีแล้วครับผม เรียบร้อยผ่านภารกิจโอ้ยครับก็สำหรับในเกม Jane Wilde ในตอนนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากดูตอนหน้านะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมและสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ